ในยามที่เสียงระฆังวัดดังแว่วมาแต่ไกลหลายคนอาจหยุดนิ่ง เพื่อระลึกถึงความหมายอันลึกซึ้งของวันพระ วันที่ไม่ใช่เพียงหมุดหมายตามปฏิทินเท่านั้นแต่คือโอกาสสำคัญให้เราหันกลับมามองดูข้างในหัวใจ ตนเองทบทวนวิถีชีวิตที่ผ่านมาว่า เราได้ดำเนินชีวิตด้วยความเมตตาสติ และความรู้สึกตัวมากเพียงใดท่ามกลางโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วเต็มไปด้วยความวุ่นวายการแข่งขันและปัญหาที่ถาโถมเข้ามาไม่หยุดหย่อนทุกคนล้วนแสวงหาความสุขสงบ และการคุ้มครอง ให้พ้นจากอุปสรรคคำเวรแต่แท้จริงแล้วความคุ้มครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจไม่ไอ ด้อมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายนอกหากแต่อยู่ที่การกระทำคำพูด และความคิดของเราเองณปัจจุบันนี้ เมื่อเรารู้จักภาวนาอย่างตั้งใจแผ่เมตตาด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ เหมือนเรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งบุญลงในผืนดินชีวิตที่แห้งแล้งทีละเล็กทีละน้อยเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น จะค่อยๆงอกงามกลายเป็นร่มเงาแห่งความสุขที่คุ้มครองเราในวันที่แดดแผดเผาที่สุดขอเพียงเราไม่ลืมที่จะหายใจอย่างรู้สึกตัวไม่ลืมที่จะวางความเร่งรีบลงชั่วขณะเพื่อกลับมาอยู่กับลมหายใจของตนเองไม่ลืมที่จะแบ่งปันความปรารถนาดีให้แก่ทุกชีวิต ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่ก็ตามแล้ว เราจะค้นพบว่าแม้วันที่เจอปัญหาเราก็ยังมีสติประคองใจ แม้วันที่เวรกรรมย้อนคอ เนินเรายังมีบุญที่เราได้สร้างไว้คอยคุ้มครอง ช่วยให้ผ่านพ้นไปอย่างอัศจรรย์ และนั่นเองคือความงดงามแห่งวันที่เราเรียกว่า วันพระ วันที่ไม่ใช่แค่วันทำบุญแต่คือวันเริ่มต้นใหม่ของหัวใจทุกดวงที่พร้อมจะเติบโตบนหนทางแห่งธรรม เมื่อเราเริ่มต้นเดินบนเส้นทางของธรรมะอย่างจริงจังสิ่งแรกที่เปลี่ยนแปลงไม่ใช่โลกภายนอก หากแต่คือหัวใจของเราเองหลายคนอาจตั้งคำถามว่าการนั่งภาวนาแผ่เมตตาหรือการทำความดีเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันนั้น จะมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนชีวิตได้จริงหรือไม่ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันท่ามกลางผู้คนที่ดิ้นรนแสวงหาความสำเร็จด้วยวิถีทางที่รวดเร็ว ผู้ซื่อสัตย์อาจดูเหมือนผู้พ่ายแพ้ผู้สงบอาจถูกมองว่าล้าหลังแต่แท้จริงแล้ว ในความนิ่งสงบนั้น เองที่ซ่อนพลังยิ่งใหญ่ ในการหล่อเลี้ยงชีวิตเมื่อเรารู้จักหันมาฝึกฝนตนเองให้มี สติในทุกลมหายใจเข้าใจความเป็นอนิจจังของสรรพสิ่ง ไม่ยึดติดกับคำชมคำตำหนิทรัพย์สิน หรือแม้แต่ความสุขชั่วครั้งชั่วคราว เราจะพบว่าความสงบภายในคือความมั่งคั่งที่ไม่มีสิ่งใดพรากไปได้ หลายครั้งที่ปัญหาเข้ามาทดสอบใจเหมือนพายุฝนที่โหมกระหน่ำไม่ลืมหูลืมตา ในช่วงเวลาเหล่านั้น หากเราไม่แข็งแกร่งพอก็อาจถูกรุกล้ำจนจมลงสู่ความสิ้นหวังแต่หากเราฝึกใจไว้อย่างมั่นคง ด้วยการภาวนาอยู่เสมอไม่ว่าจะสั้นหรือยาวขอเพียงทำด้วยใจที่จริงแท้ก็จะเปรียบเสมือนเรือที่พาเราฝ่าคลื่นลมไปได้อย่างปลอดภัยแม้ว่ากรรมเวรจากอดีตอาจย้อนกลับมา เป็นบททดสอบแต่เมื่อเรามีบุญกุศลที่สั่งสมมาคอยปกป้องสติปัญญาจะช่วยให้เรามองเห็นหนทางออกบุญจะเป็นพลังดึงดูดผู้คนดีๆและโอกาสที่ไม่คาดคิดให้เข้ามาในชีวิตแม้จะไม่ได้รวดเร็ว วทันใจเช่นเดียวกับผลสำเร็จแบบโลกีแต่เป็นความมั่นคงที่จะหยั่งรากลึกในหัวใจ ดังนั้นอย่ารอให้ถึงวันที่พ่ายแพ้แล้ว จึงเริ่มต้นภาวนาจงให้การแผ่เมตตาและนึกถึงผู้อื่น เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน เพราะทุกครั้งที่เราอธิษฐานให้ทุกคนพ้นจากความทุกข์นั่นคือการเปิดประตูแห่งเมตตาให้ตัวเราเองได้รับความสุขก่อนใครหัวใจที่อ่อนโยน จะเชื้อเชิญโชคดีเข้ามาความคิดที่บริสุทธิ์จะสร้างกำลังใจอันไม่สิ้นสุดในวันที่หนทางข้างหน้า อาจเต็มไปด้วยขวากหนามขอเพียงเราไม่ลืม ที่จะก้าวอย่างมีสติทำดีต่อไป ไม่หยุดหย่อนโลกใบนี้ย่อมตอบแทนอย่างสาสม เพราะธรรมชาติของบุญจะคุ้มครองผู้มีจิตใจงดงามเสมอ เมื่อเราเริ่มมองชีวิตด้วยสายตาแห่งปัญญาจะเห็นว่าหลายสิ่งที่เคยคิดว่าสำคัญกลับกลายเป็นเพียงภาพลวงตาชั่วคราวความสุขความทุกข์ความสำเร็จ หรือความล้มเหลวล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามกาลเวลาไม่มีสิ่งใดคงอยู่ถาวรการเข้าใจความจริงข้อนี้ไม่เพียงทำให้เราไม่หลงไหลไปกับความสุขจนลืมตัวแต่ยังทำให้เราไม่จมดิ่งลงไปกับความทุกข์อย่างหมดหวังด้วยสติจึงเป็นดั่งตะเกียงส่องนำทางให้เราเดินไปได้อย่างมั่นคงแม้หนทางจะมืดมนหรือเต็มไปด้วยอุปสรรคเพียงใดก็ตามเพราะผู้มีสติย่อมรู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้นในใจและไม่ นับปล่อยให้ความกลัวความโกรธหรือความหลงเข้ามาครอบงำได้ง่าย การฝึกสติไม่ใช่เรื่องยากหากเราเริ่มต้นจากสิ่งใกล้ตัวที่สุด นั่นคือลมหายใจของตัวเองทุกครั้งที่รู้ตัวว่ากำลังหายใจเข้าให้ระลึกถึงความโชคดีที่ยังมีลมหายใจอยู่ทุกครั้งที่รู้ว่ากำลังหายใจออกให้ปล่อยวางความกังวลในใจลงไปทีละเล็กทีละน้อยเพียงเท่านี้ใจที่เคยฟุ้งซ่านก็จะเริ่มสงบลงและสามารถกลับมาอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบันได้ดีเราจะสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องทำสิ่งใดด้วยความรอบคอบไม่เร่งรีบ หรือตกอยู่ใต้อำนาจของอารมณ์ชั่ววูบที่อาจสร้างความเสียหายตามมาในภายหลัง ในวันที่ทุกอย่างรอบตัวดูไม่เป็นดั่งใจไม่ว่าจะเป็นงานเงินทองความรักหรือสุขภาพหากเรามีสติเป็นเพื่อนคู่ใจเราจะรู้จักยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นไม่ฝืนดิ้นรนจนเหนื่อยล้าเกินไปความเข้าใจเช่นนี้ไม่ได้ทำให้เรายอมแพ้ต่อโชคชะตาแต่ทำให้เราวางใจและพร้อมเดินหน้าด้วยหัวใจที่แข็งแรงกว่าเดิมการฝึกสติอย่างสม่ำเสมอจะค่อยๆทำให้จิตใจสะอาดเปรียบเสมือนน้ำที่ใสจนสามารถมองเห็นก้นบึ้งได้ชัดเมื่อใจบริสุทธิ์แล้วบุญกุศลที่เราได้ทำไว้ก็จะทำงานได้อย่างเต็มที่ เพราะในท้ายที่สุดคนที่จะช่วยเราให้รอดพ้นจากกรรมเวรต่างๆไม่ใช่ใครอื่นนอกจากตัวเราเองที่หมั่นสร้างเหตุแห่งความดีอยู่ทุกวันและใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทยิ่งเรามีสติยิ่งขึ้นเท่าใดเรายิ่งดึงดูดพลังดีๆให้เข้ามาในชีวิตมากขึ้นเท่านั้นทั้งโอกาสผู้คนและสถานการณ์ต่างๆจะหมุนเวียนเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นปาฏิหาริย์จากภายนอกแต่คือผลของการฝึกฝนจากภายในที่สั่งสมผ่านวันเวลาที่เราไม่เคยทอดทิ้งธรรมะเลยแม้แต่วันเดียว เมื่อเราเดินเข้าสู่เส้นทางแห่งการสร้างบุญด้วยจิตใจที่ตั้งมั่นสิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามคือการปล่อยวางหลายคนเข้าใจผิดว่าการปล่อยวางคือการไม่ทำอะไรเลยหรือแปลว่าต้องยอมแพ้ต่อทุกอย่างที่เกิดขึ้นซึ่งแท้จริงแล้วไม่ใช่เช่นนั้นเลยการปล่อยวางตามทางธรรมหมายถึงการทำหน้าที่ของตนเองอย่างเต็มที่แล้วไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ไม่ว่าจะสำเร็จ หรือผิดหวังล้วนถือว่าเป็นเพียงบทเรียนในชีวิตเพื่อฝึกฝนให้เราเติบโตขึ้นไปอีกขั้น เมื่อเราทำได้เช่นนี้ใจจะไม่หนักไม่เหนื่อย และไม่ทุกข์ไประยะยาว เพราะรู้เท่าทันธรรมชาติของโลกว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ในชีวิตของคนเรามักมีสิ่งที่ต้องตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการงานความสัมพันธ์ หรือหน้าที่ในครอบครัวหากเราไม่รู้จักปล่อยวางใจ จะเต็มไปด้วยความกังวลกลัวผิดพลาดกลัวไม่เป็นที่ยอมรับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆบั่นทอนพลังชีวิตให้เหลือน้อยลงเรื่อยๆ แต่เมื่อเราฝึกใจให้รู้จักทำด้วยจิตที่บริสุทธิ์แล้วปล่อยให้ผลลัพธ์เป็นไปตามเหตุปัจจัยจะเกิดความเบาสบายขึ้นในใจอย่างน่าอัศจรรย์ความกังวลลดลงความมั่นคง ทางจิตใจก็เพิ่มขึ้น และพร้อมรับทุกสิ่งอย่างที่เข้ามาในชีวิตด้วยความกล้าหาญ ผู้ที่รู้จักปล่อยวางคือผู้ที่เข้าใจว่าทุกสิ่งเป็นของชั่วคราวแม้กระทั่งตัวเราเองก็ไม่ใช่สิ่งที่คงอยู่ถาวร จงใช้ชีวิตราวกับว่าแต่ละวันคือโอกาสสุดท้ายที่จะได้ทำความดีได้พูดสิ่งดีๆได้แผ่เมตตาให้แก่คนรอบข้างแล้ว เราจะไม่รู้สึกเสียดายเมื่อเวลาเหล่านั้นผ่านพ้นไปเพราะเราได้ทำหน้าที่มนุษย์อย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว และทุกการกระทำเช่นนั้นจะกลายเป็นเสบียงแห่งบุญที่คอยคุ้มครองเราไม่ว่าจะพบเจอกับเรื่องใดในอนาคต เมื่อใดที่เราปล่อยวางได้ใจก็จะเต็มไปด้วยความสงบไม่ดิ้นรน ไม่ร้อนรน และไม่ยึดมั่นในชัยชนะหรือความพ่ายแพ้เมื่อนั้น เราจะสามารถมองเห็นความงดงามของชีวิตได้อย่างแท้จริงแม้อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายก็พบอิสระภายในแม้เจอบททดสอบก็ยังยิ้มรับด้วยความวางใจในกรรมบุญที่ตนเองได้สร้างไว้เพราะเราไม่ได้อยู่บนเส้นทางธรรมเพื่อต่อสู้กับใครแต่เพื่อค้นพบความสุขที่แท้จริงจากภายในหัวใจของเราเองอย่างแท้จริง เมื่อเราเข้าใจการปล่อยวางอย่างแท้จริงแล้วสิ่งหนึ่งที่มักเกิดขึ้นตามมาโดยไม่รู้ตัวคือ ความกตัญญูรู้คุณ เพราะหัวใจที่เบาคลายจากการยึดมั่นในตัวตนจะมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยที่คนรอบข้างมอบให้แก่เราไม่ว่าจะเป็นความรักของพ่อแม่คำแนะนำจากครูบาอาจารย์ หรือโอกาสดีๆที่ชีวิตได้นำพาให้เราได้พบเจอคนที่มีใจรู้คุณย่อมไม่มองข้ามสิ่งที่บุคคลอื่น ทำให้แม้อาจดูเล็กน้อยในสายตาคนอื่นแต่กลับมีความหมายลึกซึ้งในจิตใจของผู้รับความรู้สึกเช่นนี้จะทำให้เรามีความอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่หลงระเริงไม่ยกตนข่มผู้อื่น ทั้งยังเปลี่ยนให้เราเป็นผู้ให้แทนที่จะหวังเพียง รับอยู่ตลอดเวลา ความกตัญญูไม่ใช่เพียงการพูดคำว่า ขอบคุณ หากแต่คือการกระทำที่ตอบแทนคุณอย่างจริงใจแม้ว่า เราจะไม่สามารถทดแทนได้เต็มที่เท่ากับที่ได้รับแต่การพยายามทำในสิ่งเล็กๆ อย่างเช่นดูแลพ่อแม่เมื่อมีเวลาถามไถ่คนที่เคยช่วยเหลือเราหรือส่งต่อโอกาสดีๆ ให้แก่คนที่กำลังลำบากบ้าง ก็ล้วนทำให้บุญกุดลงอกเงยอย่างมหาศาล เพราะธรรมชาติของบุญเมื่อเกิดขึ้นจากใจที่เต็มไปด้วยความกตัญญูจะมีพลังในการคุ้มครองมากกว่าบุญชนิดใดๆ พระท่านจึงมักสอนว่าผู้ใดมีความกตัญญูผู้นั้นย่อมไม่ตกต่ำ ในทุกความสำเร็จของชีวิตเราต่างมีเบื้องหลังของคนร่วมแรงร่วมใจอยู่เสมอ ไม่มีใครที่สามารถยืนหยัดมาได้ลำพังเพียงแต่บางครั้งเราอาจลืมที่จะคิดถึงหรือเห็นคุณค่าของผู้ที่อยู่เคียงข้างเราในทุกช่วงเวลาหากเราเริ่มหยุดนิ่งมองย้อนกลับไปจะพบว่ามีหลายคนที่เคยยื่นมือจับเราให้ลุกขึ้นยามเราล้มหลายคนคอยให้กำลังใจในวันที่เราแทบสิ้นหวังคนเหล่านั้นอาจไม่หวังสิ่งตอบแทนแต่การที่เราไม่ลืมคุณคือการสร้างความผูกพันทางใจที่งดงามและเป็นพลังงานแห่งความดีที่จะส่งต่อไปยังวันข้างหน้าได้อย่างยั่งยืน การใช้ชีวิตด้วยหัวใจที่รู้คุณจะทำให้เรามองเห็นโลกด้วยแววตาที่อบอุ่นแม้เรื่องธรรมดาอย่างการได้ตื่นเช้ามาเห็นแสงอาทิตย์ได้มีอาหารกินได้พบเจอกับคนดีๆก็กลายเป็นความโชคดีที่ควรค่าแก่การยิ้มรับเมื่อความสุขภายในเกิดขึ้นเช่นนี้เราจะไม่รู้สึกว่างเปล่าไม่เคว้งคว้างแม้ต้องอยู่ลำพังเพราะรู้ว่าเรายังมีบุญมีเมตตาและมีความกตัญญูเป็นเครื่องประดับใจที่งดงามที่สุด เมื่อหัวใจเต็มเปี่ยมด้วยความกตัญญูชีวิตก็จะค่อยๆหลอมรวมไปกับกระแสแห่งความดีงามอย่างเป็นธรรมชาติและสิ่งหนึ่งที่ตามมาพร้อมกันอย่างแนบแน่นคือการรู้จักเสียสละเพื่อผู้อื่นเพราะเมื่อเราเริ่มเห็นคุณค่าของผู้ที่เคยช่วยเหลือก็จะเกิดแรงปรารถนาที่อยากเป็นผู้หยิบยื่นน้ำใจให้แก่คนอื่น เช่นเดียวกันการเสียสละไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่หรือโดดเด่นเพียงแบ่งปันเวลาเล็กๆเพื่อรับฟังผู้กำลังทุกข์ใจแบ่งปันคำพูดดีๆให้กำลังใจในวันที่ใครบางคนอ่อนล้าหรือแม้แต่แบ่งปันอาหารน้ำดื่มหรือสิ่งของเล็กน้อยให้ผู้ที่ขัดสน สิ่งเหล่านี้ไม่เพียงสร้างรอยยิ้มบนใบหน้าของผู้รับแต่ยังเติมเต็มความสุขอันละเอียดอ่อนให้แก่หัวใจของผู้ให้และนั่นคือความสุขที่ลึกซึ้งเกินจะอธิบายได้ด้วยคำพูด ในทางธรรมบุญที่สูงส่งไม่ได้วัดกันที่ขนาดของสิ่งที่ให้แต่อยู่ที่เจตนาของการให้ต่างหากหากเรามอบสิ่งเล็กน้อยด้วยใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาย่อมมีอานิสงส์มากกว่าการให้สิ่งใหญ่โตแต่เต็มไปด้วยการโอ้อวดหรือหวังผลตอบแทนเพราะแท้จริงแล้วการเสียสละคือการฝึกฝนการปล่อยวางอัตตาหยิบยื่นสิ่งที่มีให้แก่ผู้อื่น โดยไม่หวงแหนและไม่หวังว่าคนอื่นจะตอบแทนเราในภายหลังเมื่อเราทำได้เช่นนี้ใจจะค่อยๆคลายพันธนาการของความยึดมั่นถือมั่นและเปิดกว้างรับพลังงานแห่งบุญกุศลให้ไหลเวียนอย่างไม่ขาดสาย การเสียสละยังช่วยฝึกให้เรามองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นและทำให้เราไม่จมอยู่กับปัญหาของตนเองมากเกินไป เมื่อเรามองออกไปยังโลกกว้างจะพบว่ามีผู้คนอีกมากที่กำลังเผชิญเรื่องราวหนักหนากว่าเราการใช้ชีวิตอย่างมีเมตตาและพร้อมแบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อยจึงเป็นการสร้างสมดุลระหว่างหัวใจของเราเอง กับผู้คนรอบตัวไปในเวลาเดียวกันใครก็ตามที่รู้จักเสียสละย่อมเป็นผู้ที่ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะธรรมชาติของบุญจะคุ้มครองผู้ที่หมั่นกระทำความดีจากใจจริงเสมอ ยิ่งเราเสียสละมากเท่าไหร่ใจก็ยิ่งอ่อนโยนและเข้มแข็งไปพร้อมกันเราจะไม่ถูกความโลภครอบงำง่ายๆไม่หวั่นไหวต่อความลำบากและไม่หวาดกลัวต่ออนาคตเพราะเชื่อมั่นในผลแห่งกรรมดีที่ได้ทำไว้สิ่งเหล่านี้ไม่อาจเห็นผลได้ชั่วข้ามคืนแต่จะค่อยๆสร้างพลังคุ้มครองชีวิตให้เดินทางต่อไปได้อย่างอบอุ่นแม้ว่าความไม่แน่นอนจะเกิดขึ้นเมื่อใดก็ตาม เมื่อเราเดินอยู่บนหนทางแห่งการเสียสละไปนานวันเข้าสิ่งที่ควรฝึกฝนควบคู่กันอย่างไม่ให้ขาดเลยคือความอดทนเพราะแม้เราจะมีเมตตามีใจรู้คุณและพร้อมแบ่งปันเพียงใดหากปราศจากความอดกลั้นต่ออุปสรรคก็ยากที่จะเดินต่อไปได้อย่างยั่งยืนโลกนี้ไม่ได้ตอบแทนความดีให้เราโดยทันทีเสมอไปหลายครั้งการทำบุญการช่วยเหลือหรือการเสียสละกลับถูกมองข้ามถูกเข้าใจผิด หรือแม้กระทั่งถูกตำหนิแต่ผู้ที่มีหัวใจแห่งธรรมะจะรู้ดีว่าความดีนั้นเหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ต้องใช้เวลาในการงอกงามหากเราอดทนรดน้ำพรวนดินและดูแลมันอย่างต่อ นาเนื่องวันหนึ่งย่อมเติบโตกลายเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงากับทั้งตัวเราเองและผู้อื่น ความอดทนไม่ใช่เพียงการทนอยู่เฉยๆแต่คือการอดกลั้นต่อความโกรธความน้อยใจและความท้อแท้ที่เกิดขึ้นภายในใจและใช้สติปัญญาแปรเปลี่ยนอารมณ์เหล่านั้นให้กลายเป็นพลังเดินหน้าต่อไปคนเรามักจะล้มเลิกก่อนถึงเส้นชัยเพียงไม่กี่ก้าวเพราะรู้สึกว่าเหนื่อยเกินไปช้าเกินไปหรือไม่เห็นผลลัพธ์ตามที่หวังไว้การฝึกความอดทนจึงเป็นการสร้างกรอบคุ้มครองใจให้ไม่หวั่นไหวต่อคำพูดของผู้อื่นไม่ท้อถอยต่อปัญหาและไม่กลัวต่อความล้มเหลวใจที่มั่นคงด้วยความอดทนย่อมเป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างบุญกุศลอย่างต่อเนื่อง ในเส้นทางชีวิตเมื่อเราอดทนต่อสิ่งเล็กๆได้ก็ย่อมอดทนต่อเรื่องใหญ่ขึ้นได้การเริ่มต้นจากความตั้งใจเพียงเล็กน้อยเช่นอดทนฟังคนที่คิดต่างอดทนรับผิดชอบหน้าที่ที่น่าเบื่ออดทนฝึกภาวนาแม้จะไม่เห็นผลชัดในทันทีสิ่งเหล่านี้คือการสั่งสมกำลังใจอย่างเงียบๆนานวันเข้าย่อมกลายเป็นพลังศรัทธาที่หนักแน่นพาเราไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างสง่างามบุญกุศลที่เกิดจากการอดทนจึงมีอานิสงส์สูงนัก เพราะเป็นบุญที่เกิดขึ้นทั้งทางกายวาจาและใจและคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยพาเราผ่านพ้นเวรกรรมทั้งหลายที่อาจเกิดขึ้นตามเส้นทางชีวิต หากเรายังไม่เห็นผลแห่งความดีที่ได้ทำในวันนี้จงอย่ารีบร้อนโทษตนเองหรือคิดว่าไม่คุ้มค่าเพราะผลบุญเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ค่อยๆฉายชัดขึ้นเมื่อถึงเวลาความอดทนจะช่วยให้เรามีแรงรอวันนั้นอย่างไม่ท้อแท้และเมื่อนั้นเราจะรู้ว่าทุกหยดเหงื่อทุกการเสียสละและทุกความอดกลั้นที่เคยฝึกฝนมานั้นไม่ได้สูญเปล่าเลยแม้แต่น้อย เมื่อเราฝึกฝนความอดทนจนหัวใจแข็งแกร่งพอที่จะเผชิญกับอุปสรรคสิ่งที่ควรเกิดขึ้นตามมาในหัวใจของผู้เดินทางสายธรรมะคือความเมตตาที่กว้างขวางต่อทั้งตนเองและผู้อื่นความเมตตาไม่ใช่เพียงการสงสารหรือเวทนาแต่คือความปรารถนาดีที่ต้องการให้ทุกชีวิตพ้นจากความทุกข์โดยแท้จริงแม้บางครั้งเราจะเคยถูกทำร้ายเคยผิดหวังหรือมีร่องรอยในหัวใจที่ทำให้รู้สึกยากที่จะให้อภัยหากแต่เมื่อเราเริ่มมองทุกคนด้วยความเข้าใจว่าต่างก็ล้วนมีเหตุปัจจัยของชีวิตมีบาดแผลและความไม่สมบูรณ์ของตัวเองเหมือนเช่นเดียวกับเราใจจะอ่อนโยน นลงและพร้อมที่จะแผ่ความปรารถนาดีออกไปโดยไม่แบ่งแยก ผู้ที่มีใจเมตตาย่อมมองความบกพร่องของผู้อื่นด้วยสายตาที่นุ่มนวลไม่รีบตัดสินไม่ซ้ำเติมแต่กลับค่อยๆใช้คำพูดที่ปลอบโยนหรือการกระทำที่ช่วยให้ผู้คนลุกขึ้นมาได้อีกครั้งการให้กำลังใจถือเป็นการแผ่เมตตารูปแบบหนึ่งที่ทรงพลังเพราะคำพูดเพียงไม่กี่คำจากใจจริงอาจเปลี่ยนชีวิตของผู้ฟังได้ตลอดไปเช่นเดียวกับในวันที่เราเคยล้มลงและได้รับคำพูดเล็กๆที่ช่วยให้มีแรงฮึดสู้ต่อไปโลกของการแผ่เมตตาคือโลกของการส่งต่อแสงสว่างหากเรามีใจที่อ่อนโยนพอสิ่งดีงามก็จะสะท้อนกลับมาสู่ชีวิตเราในยามที่ต้องการที่สุด การฝึกเมตตาเริ่มได้จากการกลับมารักตัวเองอย่างถูกต้องไม่ว่าที่ผ่านมาเราจะเคยผิดพลาดมากเพียงใดแต่เมื่อรู้ตัวและตั้งใจแก้ไขก็สมควรให้อภัยตนเองแล้วเริ่มต้นใหม่ด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมด้วยความหวังต่อจากนั้นจึงแผ่ความเมตตาสู่คนใกล้ตัวเช่นคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เราอาจเคยมีปัญหาการแผ่เมตตาจะทำให้ความสัมพันธ์ค่อยๆดีขึ้นแม้ว่าจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ในทันทีแต่อย่างน้อยที่สุดก็ทำให้หัวใจของเราสงบไม่ผูกเวรผูกกรรมจนหนักอึ้งจนเกินไป เมื่อเมตตาได้เติบโตอย่างงดงามในหัวใจเราจะกลายเป็นผู้ที่มีพลังลึกลับบางอย่างที่ใครก็ตามได้เข้าใกล้ก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นปลอดภัยและอยากทำความดีกลับคืนความเมตตาจึงไม่เพียงเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนแต่ยังเป็นการปลูกฝังสันติสุขให้เกิดขึ้นภายในตนเองอย่างยั่งยืนการใช้ชีวิตด้วยจิตเมตตาย่อมทำให้เราดึงดูดบุญบารมีได้อย่างต่อเนื่องแม้เวรกรรมใดจะผ่านมาในชีวิตเราก็จะสามารถอยู่เหนือมันได้ โดยอาศัยพลังแห่งใจที่อ่อนโยนแต่มั่นคง เมื่อเราแผ่เมตตาจนหัวใจอบอวลด้วยความอ่อนโยนความรู้สึกลึกซึ้งต่อธรรมชาติจิตจะค่อยๆนำพาเราไปสู่สิ่งสำคัญอีกหนึ่งประการคือความศรัทธาความศรัทธาไม่ใช่ความเชื่อที่ตาบอดหากแต่คือความเชื่อมั่นอันเกิดจากประสบการณ์ภายในการได้เห็นผลของการทำความดีได้สัมผัสความสงบที่เกิดขึ้นจริงในใจจะค่อยๆเติมเต็มความศรัทธาให้มั่นคงขึ้นทีละน้อยยิ่งเราทำความดีอย่างต่อเนื่องไม่หวั่นไหวต่อคำพูดหรืออุปสรรคใดๆใจจะเริ่มเรียนรู้อย่างลึกซึ้งว่าหนทางแห่งธรรมแม้จะเดินยากแต่พาไปสู่ความสงบเย็นแท้จริง ความศรัทธาเป็นหลักฐานที่ทำให้เราไม่ละทิ้งความดีไม่ท้อถอยแม้ต้องเดินคนเดียวในบางช่วงของชีวิตเพราะเรารู้ว่าทุกสิ่งมีเหตุมีผลมีเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ในวันที่ดูเหมือนว่าบุญยังไม่ส่งผลในวันที่การแผ่เมตตาและเสียสละยังไม่เห็นผลตอบแทนจงใช้ความศรัทธาเป็นแรงพยุงหัวใจให้ยืนหยัดต่อไปอีกไม่นานผลแห่งกรรมดีจะเบ่งบานอย่างน่าอัศจรรย์พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่าบุญส่งผลได้แน่นอนเพียงรอเวลาอันควร ขอเพียงไม่หยุดทำดีไม่เลิกภาวนาไม่ลดเมตตาความศักดิ์สิทธิ์ในชีวิตจะค่อยๆปรากฏขึ้นอย่างเงียบงาม ความศรัทธายังทำให้เรากล้าฝากชีวิตไว้ในเส้นทางธรรมโดยไม่ลังเลยยามที่พบเจอกับปัญหาใหญ่ จนรู้สึกไร้ที่พึ่งแท้จริงแล้วภายในหัวใจเรายังคงมีธรรมะเป็นที่พึ่งเสมอเพียงกลับมาหาที่พึ่งจากลมหายใจภาวนาเพื่อขัดเกลาจิตให้สะอาดตั้งมั่นในศรัทธาว่าสิ่งดีงามที่เราทำจะกลายเป็นเกราะกำบังภัยหากทำต่อเนื่องจนกลายเป็นนิสัยความศรัทธาจะก่อเกิดบุญฤทธิ์ที่ปกป้องเราจากภัยเคราะห์กรรมได้อย่างน่าอัศจรรย์และยิ่งทำให้หัวใจมีพลังที่จะทำความดีมากยิ่งขึ้นอย่างไม่สิ้นสุด ศรัทธาแห่งหัวใจ เมื่อความศรัทธาได้หยั่งรากลึกลงในหัวใจหนทางแห่งการดำเนินชีวิตก็จะเต็มไปด้วยความแน่วแน่มั่นคงไม่หวั่นไหวต่อสิ่งยั่วยวนจากโลกภายนอกเพราะผู้มีศรัทธาย่อมรู้ว่าสิ่งใดคือของจริงที่ควรค่าแก่การรักษาและสิ่งใดคือมายาที่เกิดขึ้นเพียงชั่วคราวความศรัทธาทำให้เรากล้าก้าวออกจากความกลัวเช่นเดียวกับผู้ที่เดินในความมืดยามค่ำคืนหากมีตะเกียงอยู่ในมือก็จะไม่เกรงกลัวทางธรรมก็เช่นเดียวกันความศรัทธาคือแสงสว่างที่นำทางไม่ให้เราหลงผิดไปในกระแสแห่งกิเลสอันเชี่ยวกราก เมื่อเรายึดถือศรัทธาไว้อย่างมั่นคงจิตใจจะเปิดกว้างรับคำสอนของพระพุทธองค์ด้วยความถ่อมตนพร้อมที่จะเรียนรู้และปฏิบัติตามโดยไม่เอาตนเองเป็นที่ตั้งเพราะเข้าใจว่า เราเป็นเพียงผู้ฝึกฝนยังต้องขัดเกลาตนเองอีกมากจึงพร้อมวางอคติวางทิฏฐิเพื่อให้ธรรมะได้แทรกซึมเข้าสู่ส่วนลึกของจิตใจอย่างแท้จริงความรู้สึกเช่นนี้จะทำให้ชีวิตค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปอย่างสงบนุ่มนวลแต่มั่นคงไม่เร่งรีบไม่โลภมากไม่หลงไหลในสิ่งล่อตาล่อใจ ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันผู้คนจำนวนมากมักใช้ความสำเร็จทางวัตถุมาเป็นตัวตัดสินว่าชีวิตดีหรือไม่แต่หัวใจที่มีศรัทธาย่อมรู้ว่าความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่มีมากกว่าคนอื่นแต่อยู่ที่การรู้จักพอมีน้อยแต่พอใจย่อมสุขสงบมากกว่ามีมากแต่เต็มไปด้วยความกังวลไม่รู้จบ ดังนั้นความศรัทธาจะพาเรากลับมาสู่ชีวิตที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งไม่หลงไหลไปกับลมกระแสของสังคมแต่หันมาใส่ใจกับคุณภาพของความคิดและการกระทำของตนเองในแต่ละวันมากยิ่งขึ้น หัวใจที่เต็มไปด้วยศรัทธาจะคงอยู่บนเส้นทางแห่งบุญกุศลได้อย่างมั่นคงพร้อมฝ่าฟันเวรกรรมหรือปัญหาใดๆโดยไม่สั่นคลอนเพราะรู้ดีว่าทุกสิ่งล้วนมีเหตุผลทุกที่ปรากฏวันนี้ก็เพื่อขัดเกลาจิตใจให้แกร่งขึ้นเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมรับความสุขสงบที่ถาวรกว่าเดิมเมื่อเดินทางมาถึงจุดหนึ่งเราจะมองเห็นความหมายของชีวิตแตกต่างออกไปไม่ใช่เพื่อแข่งขันไม่ใช่เพื่อเอาชนะใครแต่เพื่อปลดปล่อยตนเองออกจากพันธนาการแห่งกิเลส เพื่อนำทางไปสู่ชีวิตที่เบาสบายและมีคุณค่าต่อโลกใบนี้ เมื่อศรัทธากลายเป็นแรงหล่อเลี้ยงหัวใจสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาอย่างยิ่งใหญ่แต่เงียบงามคือความเพียรเพราะบนเส้นทางแห่งธรรมะนั้นไม่มีความดีใดที่จะสำเร็จได้เพียงข้ามคืนบางครั้งเราต้องเดินไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เหนื่อยล้าต้องเผชิญกับบททดสอบซ้ำแล้วซ้ำอีกจนแทบหมดกำลังแต่ผู้ที่มีความเพียรจะก้าวต่อไปอย่างแน่วแน่แม้จะก้าวได้ช้าเพียงใดก็ไม่หยุดเดินหลายคนเริ่มต้นภาวนาด้วยใจฮึกเหิมแต่ไม่นานก็ล้มเลิกเพราะไม่เห็นผลลัพธ์ความเพียรจึงเป็นคุณธรรมสำคัญที่คอยค้ำจุนศรัทธาและไม่ให้เราถอยหลังกลับสู่เส้นทางเดิมหยอก หาง่ายดาย การฝึกความเพียรไม่ใช่การฝืนใจทำในสิ่งที่ไม่ชอบแต่คือการพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ธรรมะค่อยๆแทรกซึมสู่ชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการตื่นมาภาวนาทุกเช้าแม้จะง่วงเพียงใดการอดทนฟังธรรมแม้ข้างในใจจะฟุ้งซ่านหรือแม้แต่การทำหน้าที่ทางโลกอย่างไม่บกพร่องเพราะเข้าใจว่าการอยู่ด้วยความเพียรคือการสร้างทางเดินชีวิตให้มั่นคงขึ้นทุกวันความเพียรจะทำให้หัวใจไม่หลงลืมเป้าหมายไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์และพร้อมที่จะกลับมาลุกขึ้นใหม่แม้จะล้มลงอีกกี่ครั้งก็ตาม ผู้ที่เดินบนเส้นทางแห่งบุญกุศลมักเจอบททดสอบที่ทำให้ไขว้เขวง่ายเช่นความเหน็ดเหนื่อย ทางกายการถูกคนอื่นดูแคลนหรือแม้แต่ความขี้เกียจที่เกิดขึ้นจากภายในแต่เมื่อเรามีความเพียรเราจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งเหล่านั้นจะแพ้เพียงครั้งนั้นแต่ไม่ยอมแพ้ตลอดไปเพราะเชื่อมั่นว่าเพียงเราทำวันนี้ให้ดีที่สุดทุ่มเทอย่างเต็มกำลังผลบุญย่อมไม่หนีไปไหนปัจจัยแห่งความสำเร็จจึงไม่ใช่ความสามารถหากแต่เป็นความตั้งใจไม่ย่อท้อและหัวใจที่พร้อมเริ่มต้นใหม่เสมอความเพียรยังเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยขัดเกลาความฟุ้งซ่านของจิตใจ ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันได้มากขึ้น แม้ว่าหนทางยังอีกยาวไกลขอเพียงเราไม่หยุดเพียรพยายามวันหนึ่งจะถึงจุดหมายปลายทางแห่งความสงบแน่นอนเพราะทุกย่างก้าวของความเพียรล้วนเป็นการปลูกเมล็ดพันธุ์แห่งบุญลงในดินชีวิตเมื่อถึงเวลาผลแห่งความเพียรจะผลิดอกออกผลให้เราได้ชื่นชมอย่างคุ้มค่าและนั่นคือพลังเงียบที่ค่อยๆเปลี่ยนชีวิตเราให้ดีขึ้นอย่างมั่นคงโดยไม่ต้องอาศัยปาฏิหาริย์ใดๆ พลังแห่งความเพียรที่เราบ่มเพาะไว้จะค่อยๆหล่อเลี้ยงหัวใจ ให้คงอยู่บนเส้นทางธรรมอย่างสงบงามแม้วันหนึ่งชีวิตจะพัดพาเราไปยังสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเจอเรื่องราวที่ไม่อาจคาดเดาแต่เมื่อเรามีสติศรัทธาเมตตาและความเพียรอยู่ในหัวใจกรรมดีทั้งหลายที่ได้สร้างไว้ย่อมกลายเป็นพลังเงียบๆที่คอยปกปักรักษาให้ผ่านพ้นภัยเวรได้อย่างน่าอัศจรรย์ชีวิตที่เคยหนักแน่นจะเริ่มเบาสบายหัวใจที่เคยวุ่นวายจะเริ่มนิ่งสงบเหมือนสายลมเย็นที่พัดผ่านในฤดูร้อนให้เราได้รู้ซึ้งว่าเพียงเปลี่ยนวิธีมองโลกเปลี่ยนหัวใจให้เป็นธรรม ความสุขแท้จริงก็อยู่ไม่ไกล เมื่อได้เดินทางมาไกลจนถึงวันนี้ลองหลับตาเบาๆอยู่กับลมหายใจแล้วลองถามหัวใจตัวเองว่าชีวิตในวันนี้ต้องการสิ่งใดกันแน่หากคำตอบคือความสงบเย็นก็ขอให้ใช้ทุกวันเป็นโอกาสในการสร้างบุญกุศลเล็กๆทำดีต่อกันแผ่เมตตารู้จักให้อภัยและใช้สติเป็นหลักนำชีวิตเพราะในท้ายที่สุดแล้วไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองหรือชื่อเสียงใดๆที่จะติดตัวเราไปได้มีเพียงแต่กรรมดีเท่านั้นที่จะเป็นแสงสว่างนำทางให้เราข้ามพ้นความมืดมนและได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องในทุกภพทุกชาติ เบาๆให้หัวใจค่อยๆผ่อนคลาย เงียบๆให้จิตค่อยๆลึกซึ้ง ช้าๆให้ธรรมะค่อยๆซึมเข้าใจได้เอง เบามือกับชีวิตแล้วจะพบว่าความสุขที่แท้จริงนั้นอยู่แค่เพียงเอื้อมหัวใจ เบิกบานอย่างแผ่วเบา เบาแผ่วแต่อบอุ่น เบาและงามดุจเมฆสีขาวล่องลอยบนท้องฟ้า เบาราวหิ่งห้อยที่เรืองแสงยามราตรี ให้ธรรมะค่อยๆซึมแทรกเข้าไปในทุกพื้นที่ของหัวใจ เบาแต่ลึกจบอย่างไม่จบ ฝากไว้ให้ได้คิดให้ได้รู้สึกให้ได้หวนระลึกถึง หากคุณรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในหัวใจในวันนี้ต้องขอเชิญชวนให้แบ่งปันความคิดความรู้สึกหรือมุมมองของคุณผ่านช่องแสดงความคิดเห็นอย่างละเมียดละไมเพื่อให้พื้นที่แห่งนี้เป็นวงสนทนาอันงดงามแลกเปลี่ยนแรงบันดาลใจซึ่งกันและกัน อย่าลืมกดถูกใจให้กับวิดีโอนี้หากรู้สึกว่าได้ประโยชน์ และโปรดติดตามชมวิดีโอใหม่ครั้งหน้า พร้อมกดสมัครติดตามช่องเพื่อไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นต่อไป